สวัสดีครับ จากร้าน บี เค เกษตรเก่าญี่ปุ่นนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับรถไถ เก่านอกนะครับ เก่านอกนำเข้านะครับ เราไม่ได้ขายรถเก่านอกแล้ววนไทยมาขายนะครับ คือเก่านอก เก่านอกหมายถึงรถที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นเปิดตู้แล้วก็มาขาย ไม่ใช่แบบว่าเก่านอกแล้วเอามาใช้งานในไทยแล้วก็เอามาขายนะครับ คือต้องแยกแยะนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะสับสนนะครับอันนี้คือเก่านอกแท้นะครับ อ่าคันนี้เป็นคูบูต้านะครับ จี แอล ยี่สิบห้า ก็คือ ยี่สิบห้า แรง แต่ได้ข่าวว่าเทียบแรงบ้านเราก็อยู่ประมาณ สามสิบ แรงนะครับ สบายๆนะครับ ตัวนี้คือต้นแบบของ แอล สามสี่ สามหก ก็คือ แอล สามสี่ บ้านเราครับ แอล สามสี่ แอล สี่ห้า นะครับ บอดี้มันจะเป็นแบนๆ แต่สวยครับ เพราะฉะนั้นแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ จะตรงกับรถบ้านเรา ก็คือยางหน้านะครับ ดูยางหน้า เจ็ด ยางญี่ปุ่น เจ็ดสิบหก รถบ้านเรา แปดสิบหก ยางหลังนะครับ สิบเอ็ดจุดสอง ยี่สิบสี่ รถบ้านเราจะเป็นน่าจะ สิบสอง หรือ สิบสาม ขอบ ยี่สิบสี่ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นใส่ยางบ้านเราได้นะครับ ดูบงคงมงคลนะครับ คือรถบ้านเรานะครับ ดูช่วงท้ายนะครับ ช่วงท้ายก็เป็นหางหางบ้านเรา เนี่ยมีแขนลงแขนลาก ต่างๆ เหมือนกันหมด ส่วนถ้ามีปัญหาปุ๊บแล้วก็ยกฝาบ้านเราใส่ได้เลยครับ ไม่มีปัญหานะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ก็จะมี ยางก็ยังสวยอยู่นะครับ ก็คือยังใช้ได้นะครับ ยางบิดโตน ตัวนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่องมีท่อไอเสียก็เหมือนรถบ้านเรานะครับ ท่อลูกนี้นะครับเหมือนรถไทย แล้วก็ไดก็พัดลมพัดลมแล้วก็กรองอากาศเปลี่ยนให้แล้วนะครับ อ่า ซีลล้อเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องห่วง แล้วก็ดันหน้านะครับ เราติดให้นะครับ ก็คือจะมาถึงข้างหลังดันดันได้ไม่เต็มที่นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ไม่ได้ติดแค่ข้างหน้า หรือยึดกับตรงกลางนะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้ดันดันได้เต็มที่แล้วนะครับ เต็มแรงรถครับ ไม่พัง ก่อนแล้วก็ ไฟติดปลดครับเปิดข้างหน้าก็นี่นะครับ นี่ ปิดเดี๋ยวลองฟังส่วนเกียร์นะครับ เกียร์ก็จะมี อ่าสี่เกียร์เดินอ่าสิบหกเกียร์เดินหน้าสิบหกเกียร์ถอย ทำไมถึงสิบหกเกียร์ถอย ตรงนี้เป็นเกียร์หลักนะครับ ก็คือสี่เกียร์ ส่วนตรงนี้ low สอง high สองนะครับ ก็สี่ สี่ สี่ สิบหกนะครับ สิบหก forward สิบหก reverse นะครับผม แล้วก็เดินหน้าถอยหลังที่พวงมาคอพวงมาลัยนะครับ นี่เป็นเกียร์ธรรมดา ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นขับสองขับสี่นะครับ อยู่ตรงนี้ อ่าตรงนี้ก็เป็นวาล์วปิดปิดไฮดรอลิก ส่วนตรงนี้ก็เป็นหางยกได้ความสูงได้เก้าระดับ พี ที โอ เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังหนึ่งเกียร์นะครับ ปั่นกับหลังได้หนึ่งเกียร์ก็คือสี่ forward หนึ่ง reverse นะครับ คอพวงมาลัยนะครับ ปรับได้นะครับ นี่นะครับ นี่นิดหน่อย อ่าก็ยกลงล็อก อ่าเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องดูนะครับ เอกลักษณ์ของญี่ปุ่นคือเครื่องจะเบากว่ารถบ้านเรานะครับ เสียงดังจะจะไม่เคกนะครับ จะเงียบ นะฮะ ฟังเสียงครับ ไม่มีเคกนะครับ เงียบ ส่วนไมล์เรานะครับ ไมล์ตอนนี้อยู่ที่แปดแปดเก้าเก้านะครับ รถเราทุกคันเป็นไมล์แท้นะครับไม่เคยกอไมล์นะครับรับประกันได้นะครับ ไม่ได้กอไมล์ คือรถไม่ได้กอไมล์จากที่เรานะครับ แต่มาจากญี่ปุ่นเราไม่รู้นะครับ ซื้อรถนะครับ อ่ารถรถ รถเก่าญี่ปุ่นมีไอเล็กน้อย ไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะเก่านอกรถบางทีเขาจอดเขาจอดทิ้งแต่ถ้าบอกที่บอกครับลูกค้าซื้อรถไม่มีไอกำไรของผู้ซื้อนะครับ พอถามว่า รถมีไอบางคนก็ถามว่า บางคนก็ถามว่าพี่รถมีไอไหมน้ำดันไหม มันก็ไม่ไอไม่ดันหรอกครับถ้าถามว่าถ้ามันมีไอ ก็ไปซื้อน้ำมันหนืดๆใส่ หัวเชื้อเติมมันก็ไม่มีไอครับเวลาขาย แต่มันจะไปเห็นผลตอนไหนรู้ไหมครับตอนที่ท่านไปเปลี่ยนถ่ายของเหลวครับไอมันจะออก นะฮะแต่ส่วนเราครับไม่มีไอตั้งแต่ต้นนะครับไม่ต้องมาหลอกด้วยครับ ไอก็คือไอนะครับ เราไม่หลอกลูกค้านะครับ เดี๋ยวลองดูครับเทสดูนะครับ คัด อ่า อ่านี่โดนนะครับใบมีด ส่วนหางนะครับลูกค้าจะไปใส่ตัดหญ้าก็ได้นะครับหรือใส่ผ่านก็ได้นะครับใส่โรตารี่คือรถสเปคนี้นะครับลงนาได้สบายเลยครับก็ แอล สามสิบสี่ บ้านเราทำนาได้คันนี้ก็ทำนาได้ครับคือสเปคเดียวกันนะครับ นี่เราก็ใส่ ใส่ อันนี้เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่นะครับ ใส่ low นะครับ อันนี้จะใส่ high นะฮะใส่ high นะครับเนี่ยมันจะเร็วขึ้นนะครับ ลองดันนะครับดันแล้วอาจจะใช้ low นะครับ low หนึ่ง ช้าเร็วไปหน่อยช้าไปหน่อยครับก็เปลี่ยนเกียร์ได้ครับ ดูครับ คือต้องบอกกันนะครับรถใส่ดันหน้าถ้าจะดันดินถ้าไม่มีอุปกรณ์ท้ายท้ายมันจะเบาถ้ามันจะฟรีทิ้ง ขายรถนะครับเราไม่กลัวเลอะนะครับต้องรีวิวให้เห็น ขายรถกลัวเลอะไม่ต้องขายนะครับผมเราล้างได้นะครับ ดินมันเหนียวนะครับมันจะติด ก็ใช้ได้ปกตินะครับดันหน้านะครับ ส่วนเกียร์นะครับ ก็วิ่งปกติ อันนี้เร็วหน่อย อันนี้ใส่สี่นะครับอันนี้ก็สิบหกในเกียร์สิบหกดูนะครับ ดูนะครับ อ่าดูนะดูนะครับล้อฟรีทำไงครับ เนี่ยไปไม่ได้ครับติดนะฮะ ล้อมันลอย ใส่ขับสี่ก่อนครับขับสี่ step แรกนะครับใส่ขับสี่ช่วยไปไม่ได้ปุ๊บ นะฮะแล้วก็เหยียบ diff lock เพื่อให้ล้อหลังมันไปคู่นะครับ อันนี้เร็วไปหน่อยอ่าแล้วนะฮะไปได้ครับนะฮะอันนี้เราปล่อย diff lock นะครับลองดูครับเห็นไหมฟรี ไปไม่ได้ครับ เห็นไหม ฟรีเห็นไหมครับ อ่ะไปเงี้ย อ่ะทำไงครับเหยียบ diff lock ปั๊บ นี่ นี่แหละครับข้อดีของ diff lock เราต้อง test ให้เห็นเลยนะครับว่ามันใช้ได้นี่ไม่ไม่ใส่ diff lock นะครับถอย ติดนะฮะไปไม่ได้ฟรีเหยียบปุ๊บ อ่ะปล่อยปล่อย diff lock อย่างนี้ไปได้ นะ โอเคไม่มีปัญหาครับผมอ่าดูนะครับ diff lock ไม่ไม่เหยียบ diff lock ไปได้ไหม อ่าฟรีนะฮะ นะล้อมันฟรีไปไม่ได้เหยียบปุ๊บ อ่า สบายสบายครับนี่แหละครับ diff lock ใช้งานได้นะครับไม่มีปัญหาขับสี่ใช้งานได้ครับกด โอเคถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับศูนย์เก้าสอง สองห้าหก ห้าสี่เจ็ดสี่ขอบคุณครับ